สวัสดีครับท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศ การไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำบนคิวบูธที่ผมทำงานอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคิวบูธกาบี้ครับ วันนี้ก็มีโอกาสบาลาไบนะครับหัวหน้าได้พามาเล่นน้ำผ่อนคลายหลังจากเลิกงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มครับ คนในหมู่บ้านก็จะออกมาเล่นน้ำหรือว่ามาทำกิจกรรม เยอะเลยครับบนในหมู่บ้านคิวบูธ ก็มีทั้งเด็กผู้ใหญ่แล้วก็วัยรุ่นต่างๆ มาเล่นน้ำนะครับ อันนี้ผมมากับเพื่อนฟิลิปปินส์นะครับนี่ครับ ก็มีมันนี่จาริโก้เลมอน แล้วก็โอมาลิกเรมต่างๆนะครับ เพื่อนฟิลิปปินส์เล่นน้ำสนุกมากครับสระลึกประมาณ 1.8 เมตรนะครับ แล้วก็ความยาวประมาณ 20 เมตรครับ สระ เล่นเข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่ประเทศอิสราเอลครับ ดีมากๆเลยครับ นี่ครับผมให้ชมบรรยากาศ สนุกสนานมากครับ น้ำเล่นอันนี้ก็เป็นหัวหน้านะครับบาลาไบซาโบนะครับ หรือบาลาไบลีโอ ครับมานี่ครับ สนุกกับเพื่อนเลยครับคนนี้ บรรยากาศผ่อนคลายหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆครับ ก็ได้มาผ่อนคลายเล่นน้ำ นี่ครับเป็น สระว่ายน้ำบนคิวบูธกาบี้นะครับคิวบูธที่ประเทศอิสราเอล ฝากกดไลค์กดติดตามครับอิสราเอลคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ